ยิงปลาคือเก่าครับท่านผู้ชมมื้อนี้ ดนนะครับบ่ได้มา กำลังว่างครับ มื้อนี้ สองเบิง กับผ่านเบผ่านมิดครับ ลงไปก่อนนะครับ รอลุ้นรอชมน้ำกันเด้อครับหมานบ่หมานกะ ลุยเลยครับ ครับท่านผู้ชมยิงปลานิลครับ ถือแล้วครับ ครับ ก็อะไรครับผม แจ็คตัวหน่อยตัวใหญ่ครับ โอ้โหครับสูงสูงเลยครับ รอหลุนรอชมครับ เอาขึ้นก่อนครับ ครับท่านผู้ชมเอาขึ้นมาแล้วครับ ซ้ำฟ้ามือนะครับ ถือบินบินครับผม เกือบแม่นบ่ได้ครับก็ เอาขึ้นมาเกือบรุดครับผม นะครับพอได้ปิ้งครับผม ตั้งกล้องกับบ่ได้ครับท่านผู้ชม ตัวงามอยู่ครับ รุ่นต่อไปครับผม บึงทางเขามายิ่งปลาครับผมท่านผู้ชม หกเป็นหกเลยครับหมุนเข้ามา ไม้ธรรมชาติครับ มีแต่ปลา ออกมานี่เป็นห่วย อืมตั้งกล่องมาได้ครับหกครับ นะครับ สภาพไม้ครับ หกเป็นหกเลยครับ มันมีหมองตั้งโทรศัพท์ยิ่งเลยครับ ไม้ธรรมชาติครับผม วันนี้มาหลายมือแล้ว สัมผัสยิ่งไหมครับ ครับท่านผู้ชม ปลาคอครับ ถือหางครับผมตัวนี้ ถือหางครับ ปล่อยต้มครับ ตัวใหญ่ปานใดครับผม สองสามขีดครับ ถือหางบินบินครับ มีเดียวขึ้นมาได้ครับ เกือบลุดคือกันครับผม รุ่นรุ่นต่อไปครับ ครับผมนะผู้ชม ของแถมมาแล้วครับ โอ้ยครับเขาหัวพอดีครับผม เกือบสองโลครับตัวนี้ เอาว่าสองโลครับ ผ่านมีดเพิ่นก่อซ้ายให้ครับ ระยะสามสิบเมตรครับ ระยะยิง โอ้ย สุดยอดเลย
เขียบแดงว่ะว่าปลาตัวนี้สองโลเอง
สองโลเนี่ย
จะขี้ได้โลแปดแต่ปะ
โอเค
อุ้ยอุ้ยหามือ ปลาขา
ลูกดอกแห้ง ตั้งขึ้นเนี่ย
ขีบ ขีบมันติดอ่ะยาย
ประมาณสองโลแล้วเนาะ
อืม
โอ้ยครับ ระยะการยิงครับผมครับ
สองโล สองโลอยู่หรอก
ลอยมาบ่ได้ตั้งใจครับ นั่งคุยกันอยู่ ยิงลงไปถือครับผม ฟุกครับ ถือว่าฟุกว่าหมาน โอ้ยครับ รอชมแต้มล้วนเด้อครับ เฮ้ยการเลย สองโลได้เลยนะเนาะ
สองโลมา
สองโลกว่า
บัดสิเมื่อพอดี
พอดีเด็กก่อยครับ
ก้อยก้อยก้อย
จอดเลย
อันนี้ก็งามหรอวะ
แต้มร่วมครับผมท่านผู้ชม สี่แต้มครับ
แต้มร่วมครับพี่น้อง
ท่านเบได้ปลาตะเพียนครับโลกลัวหมดแล้วครับนี่โอ
สุดยอดเลยพี่น้อง้
ยครับ
เอาเป็นนายแบบอย่างเดียว
ท่านมิตรเป็นนายแบบ
อัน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 นี้ปลาพันมิตรเด้อครับนี่ก็พอดีครับโอ้ยซ้ำพร้อมจะฟ้องคักเนาะ
ผมผู้เดียวสามแต้มครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม
ตัวน้อยๆก็มีโอ้ ประมาณรุ่น รุ่นปนครับพี่น้องใส่ปน ใส่ปนครับ อ่ะ
สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ